สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมา รีวิวนะครับ คันนี้เป็นรถบรรทุกการเกษตรนะครับอเนกประสงค์นะครับก็คือคำว่าอเนกประสงค์ก็คือ สารพัดงานนะครับ ก็ตัวนี้ก็ดัม500 โลนะครับ ก็เป็นเครื่องเบนซิน 8.5 แรงนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีออปชั่นนะครับเบาะนี่คือเด้งได้นะครับ แล้วก็ แจนะครับสตาร์ทกุญแจนี่เป็นคันเร่งมือไฟหน้าที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ไฟเลี้ยวครับนี่ครับแต่ แล้วก็เกียร์นะครับ เกียร์มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ เกียร์นะครับก็จะมี4เกียร์เดินหน้านะครับ1 2 3 4แล้วก็2เกียร์ถอยหลังตัวนี้เป็นขับ2ขับ4นะครับตัวนี้เป็นดัม นี่เป็นเบรกมือนะครับนี่เป็นที่วางแล้วก็ตรงนี้ก็มีเบาะสามารถนั่งได้นะครับ โอเคครับ ลองดูนะครับ เราจะวิ่ง2ก่อนนะครับ เกียร์1นะครับ อันนี้ขับ2นะครับ ไหวนะครับแล้วค่อยๆแล้วก็ใส่ขับ4ดูก็ได้ครับ อันนี้ขับ4นะครับ นะสบายเลยครับ ดูนะครับ ดูลงแล้วลงหลุมนะครับดูนะครับเราต้องค่อยๆหยอดครับ นี่ใส่ขับ2นะครับ โอเคสวัสดีครับ อาจจะไป